ครับสวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ผ้ามาให้ยางนะครับให้ยางใหญ่นะครับมื้อนี้นะครับ อ่าผ้ามากรีดยางสองหาหนึ่งนะครับ เปลือกมันแข็งแห้งนะครับ พี่น้องครับ เปลือกแข็งและก็หนานะครับ อ่ามีพี่น้องทั้ง ทั้งใดแหละนะครับเพิ่นถามผมมาว่าให้เลือกร่องมีดจังไดนอนะครับเห็นเหมาะสมกับ ยางยางเปลือกแข็งแล้วก็เปลือกหนานะครับ เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องมา ชมล่องเมืองนะครับว่ามันจะเป็นจังไดนะครับ แล้วก็ อธิบายไปพร้อมนะครับว่า เฮากรีดยางเปลือกหนานะครับ เปลือกแข็งเนี่ยนะครับเฮาสิใส่ร่องมีดแนวใด แต่งมีดแบบใดนะครับ มันสิเหมาะสมนะครับ เดี๋ยวมารับชมกันครับพี่น้องครับ ครับกล้องก่อนครับ นี่นะครับ นี่เป็นยางสองหาหนึ่งนะครับต้นนี้นะครับ พี่น้องเบิ้งเปลือก เดี๋ยวเข้ามาใกล้ๆครับ นี่ยับเข้ามาใกล้ๆเบิ้งเปลือกนะครับ เปลือกหนา เปลือกหนานะครับนี่ พูดเกือบเกือบเต็มนิ้วมือผมนะครับ อ่าเป็นยางสองหาหนึ่งอายุยี่สิบปีแล้วล่ะพี่น้องที่ผมเคยอ่าให้พี่น้องเบิ้งนั่นละนะครับ <coughs> เปลือกเขาสีแข็งมากนะครับ ยอมรับเลยล่ะนะครับสองหาหนึ่งนะครับยิ่งเป็นยางแก่ยาง อายุเยอะๆนะครับ เปลือกนี่สิแข็งหลายนะครับ ผมก็ พยายาม กรีดยากยากพี่น้องนะครับ แต่ว่าก็พยายามหา แนวทางนะครับให้มันกรีดง่ายขึ้นนะครับ ผมอยากแนะนำพี่น้องแนวทางแรกนะครับนี่ ให้เลือกร่องมีดนะครับ ตัวนี้นะครับนี่ ร่องมีดที่กว้างนะครับอย่าไปเลือกร่องมีดที่แคบเด้อนะครับ พี่น้องครับ อ่าเพิ่นว่ามันจะเป็นร่องยูนะครับนี่ ร่องตัวยูก็คือร่องอ่า ตรงนี้มันกลมๆนั่นเองนะครับนี่ ร่องยูนะครับเพิ่นเดินอ่าตัวหนึ่งมันจะเป็นร่องวีนะครับ ร่องวีนี่มันเป็นร่องแคบนะครับคือตัวนี้สีแหลมเข่ากว่านี้นะครับจะเป็นร่องแคบนะครับ อ่ากรีดยางเปลือกหนาหนา เปลือกแข็งๆนะครับ ผมแนะนำให้ใส่ร่องร่องยูนะครับร่องกว้างนั่นเองนะครับนี่ สันข้องกว้างนะครับ อ่าร่องตัวนี้กว้างนะครับ สันข้องตัวนี้ก็สีใหญ่นะครับ เมื่อสันข้องตัวนี้ใหญ่นะครับ การประคองมีดนะครับ อ่าเวลาเขากรีดก็สิง่ายขึ้นนะครับ มีดก็สินิ่ง มีดก็สิบ่ขยับสายนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นนังกับ อ่ เปลือกยางของเฮา ได้ดีกว่านะครับแล้วก็นิ่งกว่าเวลาเฮาดึงมีดนะครับ เปลือกหนาๆแข็งๆมันก็สิช่วยลดอาการมีดส่ายลงนะครับเพราะว่าร่องตัวนี้มันเป็นนั่ง นั่งกับเปลือกยางได้กว้างขึ้นนะครับ นะครับข้อดีของมันร่องกว้างนะครับ แล้วก็อีกข้อนึงนะครับมันสิเปิดเปลือกยางนะครับได้ดีขึ้นนะครับ น้ำยางก็สิไหลดีขึ้นนะครับ เปลือกแข็งนะครับพี่น้อง สองหาหนึ่งนะครับ เห็นมันนอกการไหล นี่ครับ เมื่อเฮา เลือกร่องมีดที่กว้างนะครับเวลาเฮากรีดนะครับ การเปิดเปลือกยางนะครับมันก็สิง่ายขึ้นนะครับ นี่นะครับแล้วก็กว้างขึ้นทำให้การไหลสะดวกนะครับ แล้วก็ กรีดก็ง่ายขึ้นนะครับถ้าเฮาร่องแคบมากรีดนะครับ เปลือกยางที่เหนียวแข็งๆนะครับมันสิฝืดนะครับ เพราะว่า ร่องน้อยๆยิ่งหนีบเข้าไปอีกนะครับการกรีดก็สิยากลำบากเพิ่มขึ้นอีกนะครับดังนั้นแล้วข้อข้อแรกก็คือให้เลือกมีดร่องกว้างนะครับมากรีดนะครับ อย่าไปเลือกมีดร่องแคบนะครับ นี่คือข้อแรกนะครับ เดี๋ยวไปฟังข้อต่อไปครับพี่น้องครับ ข้อต่อมานะครับพี่น้องครับ ข้อต่อมาก็ ให้เลือก องศามีดนะครับนี่องศาก็คือ องศาก็คือความความเอียงของของปีกตัวนี้นะครับอ้อกล่องบ่โฟกัสนะครับ นี่ความความเอียงของปีกตัวนอกนะครับ นี่ตั้งสมมติว่าตั้งฉากนะครับนี่ความเอียงองศามันนะครับ เดี๋ยวกล่องคือว่าโฟกัส บ่นิ่งเนาะครับเนาะนี่นะครับ ให้พี่น้องเลือก องศามีดตัวนี้นะครับ ให้เลือกที่หกสิบห้าขึ้นไปนะครับหกสิบห้าตัวนี้เป็นร่องหกสิบห้านะครับ หกสิบห้า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า แปดสิบ แปดสิบห้านะครับนี่นะครับ ให้เลือกขึ้นไป ขึ้นไปนะครับอย่าเลือกถอยลงนะครับ บ่แม่นเลือกถอยลงที่อ่า หกสิบห้าแล้วถอยไปหกสิบบ่แม่นนะครับให้เลือกหกสิบห้าแล้วเพิ่มขึ้นเป็นเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าไปเรื่อยนะครับ นี่นะครับ อย่าไปเลือกอ่าองศาที่ลดลงนะครับ จากหกสิบห้า หกสิบห้าก็พอกรีดได้นะครับผมใส่ก็ใส่หกสิบห้านะครับพี่น้องมักลงอ่าองศาเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าก็ก็ได้นะครับก็ได้นะครับ แต่ที่ผมเฮ็ดผมกรีดอยู่นี่เป็นหกสิบห้านะครับ ข้อต่อมาก็คือเลือกองศามีดที่เหมาะสมก็คือให้เลือกหกสิบห้าขึ้นไปนะครับ พี่น้องครับ หกสิบห้าขึ้นไปนะครับ ก็ลอกขี้ออกเขาครับขี้มันหนาช่วงนี้นะครับ เปลือกแข็งนะครับสองห้าหนึ่ง สุดยอดของเปลือกแข็ง การไล่ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ กรีดลงได้ซ้ำนี้นะครับเดี๋ยวไป ฟังข้อต่อไปนะครับว่า เมื่อเลือก ร่องมีดได้แล้วนะครับเป็นร่องกว้างนะครับ เลือกองศามีดได้แล้ว เป็นอองศาหกสิบห้าขึ้นไปนะครับเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า แปดสิบนะครับขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวไปอีกข้อหนึ่งนะครับว่าเฮาสิ เฮ็ดแนวใดนะครับ ไป เดี๋ยวเบื้องต้นนี้นะครับเมื่อเฮา เลือกมีดได้แล้วนะครับการแต่งมีดนะครับพี่น้องครับเพื่อให้มันเหมาะสมกับ ยางที่เปลือกแข็งๆนะครับ ผมมีข้อแนะนำให้พี่น้องแต่ง ลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ให้พี่น้องแต่งให้มันเอียงหนีนะครับ เอียงหนีจากฐานเดือยนะครับเอียง ปีกบนอยู่จังสี่นะครับปีกล่างจังสี่ให้เอียงไปจังสี่นะครับ ตัวนี้ก็ยังอยากเอียงหน่อยนิดหน่อยหนึ่งเออนี่นะครับนี่ ให้เอียงออกจังสี่นะครับปีกปีกนอกมันนะครับ นี่ฐานเดือยนะครับพี่น้องเห็นบ่นะครับให้ ให้ปีกแต่งเอียงออกนะครับ บ่ให้แต่งตรงขึ้นจังสี่นะครับ ให้แต่งเอียงออกจังสี่เพื่อลดแรงปะทะระหว่าง เปลือกยางกับปีกมีดด้านนอกซึ่งที่ ปีกมีดด้านนอกเป็นหน้าที่ต้อง ปะทะกับ เปลือกแข็งๆของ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 ยางนะครับฉะนั้นแล้วเราแต่งลักษณะนี้ก็คือซอยลดแรงต้านนะครับ เพื่อลดแรงกระแทกแรงต้านของ มีดกับเปลือกยางนะครับเพราะว่ามันไปกินเปลือกยางมันจะกินลักษณะเฉือนๆนะครับถ้าเราแต่งแบบนี้นะครับ นี่ แต่งให้เฉือนเปลือกแข็งนะครับบ่ให้แรงลดแรงปะทะมันจะกินตรงนี้ก่อนแล้วก็เฉือน กินขึ้นมาทั้งผีนะครับ นี่คือการแต่งมีดนะครับแต่งให้ แต่งให้เฉียงออกจากฐานเดือยนะครับบ่ได้แต่งขึ้นตรงขึ้นจังซี่นะครับแต่งให้เฉียงออกนะครับ พี่น้องเข้าใจเนาะลบปีกนี้ ลงนะครับ ลบลบปีกนี้ลงนะครับแล้วก็ฐานเดือย อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็แต่งให้เฉียงขึ้นลักษณะจังซี่ละนะครับนี่ นี่นะครับ ให้มันเฉียงลักษณะจังซี่นะครับ มันสิซอยลดแรงต้านเวลาเฮากรีดนะครับ พ่ออ่า ตรงฐานเดือย ปะทะกับเปลือกแข็งนะครับเวลาปีกมีดมามามากินเปลือกแข็งนะครับมันก็สิออกลักษณะเฉือนเฉือน ตรงฐานเดือยกินก่อนแล้วก็สิค่อยกินเฉือน มาหาปีกมีดด้านนอกพี่นะครับ นี่ พี่น้องก็ลองเอาไป พิจารณาเฮ็ดลองเบิ่งนะครับเพื่อมัน สิง่ายขึ้นนะครับแล้วก็เฮ็ดให้เฮากรีดได้คล่องขึ้น นะครับ ข้อสำคัญข้อสุดท้ายที่สุดเลยนะครับพี่น้องครับก็คือ มีดพี่น้องต้องคมนะครับ ต้องคม ร้อยเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะครับ เพราะว่ายางเปลือกแข็งมันกรีดยากนะครับ ต้นใหญ่กรีดยากนะครับเปลือกแข็ง สำคัญสุดเมื่อเลือกได้เบิดทุกอย่างแล้วนะครับ พี่น้องต้องแต่งมีดให้คมนะครับ ให้คมสุดๆเลยล่ะนะครับอย่า อย่าเอาพอซ้ำไหนซ้ำหนึ่งฉะนั้นแล้ว เมื่อเวลาเฮามากรีดนะครับมีดเฮาสิได้นิ่งขึ้นนะครับ นิ่งขึ้น ครับกล้องก่อนพี่น้อง มีดเฮาสิได้นิ่งนะครับแล้วก็ เวลากรีดมันก็สิง่ายขึ้น ง่ายต่อการดึงนะครับ แล้วก็หน้ายางเฮาก็สิเสียหายน้อยลงนะครับ ฉะนั้นแล้วพี่น้อง นะครับผู้ เป็นเกษตรกรมือใหม่นะครับ ถ้าได้ไปกรีดยาง ป่าใหญ่นะครับลองเอาไปพิจารณาลองเบิ่งตามข้อที่ผมบอกมาข้างต้นนะครับ คลิปนี้ฝากพี่น้องไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ